ช่วง นำห้อยวัฒนธรรม เรื่องลักษณะยิ่งน้ำนมซัวนำห้อยวัฒนธรรมไปกับผู้ขาโสสองสอดมวลมวลครับ ยับเข้ามาใกล้ๆบาดนี้แม่ใหญ่ ผู้ขาสิเว้าพื้นน้ำนมดีน้ำนมซัวสู่ฟังครับ เรื่องของน้ำนมนี่ก็มีความสำคัญครับ เพราะว่าถ้าหากว่า ลูกได้กินนมแม่ ลูกได้กินนมจากเต้าแล้วนี่ เพิ่นถือว่าเป็นนม ที่บริสุทธิ์ครับ ถือว่าลูกถ้าได้กินน้ำนมแม่แล้ว ก็สิมีสุขภาพสมบูรณ์ กระทรวงสาธารณสุขของไทยเพิ่นก็ได้ รณรงค์ให้ แม่ เอานมจากเต้าให้ลูกกินครับ เพื่อสุขภาพของลูกสิได้อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่า แม่ยิ่งลักษณะจังซี่เด้อน้ำนมดี ผู้จังซี่เด้อน้ำนมบ่ดีเพิ่นบ่ได้เว้าครับมีแต่บอก ลูกเดียว ว่าให้กินนมจากเต้าครับ ผู้ข้าก็เลยได้มีข้อคิดอันหนึ่งครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนม จึงว่าอยากเอามาเว้าพื้นสู่ฟังครับ เรื่องน้ำนมดีน้ำนมซัว เรื่องน้ำนมดีน้ำนมซัวนี่เพิ่นได้เว้าไว้ใน คัมภีร์สังโยชน์ครับ ว่า ยังมีดาบสองค์หนึ่ง ชื่อว่าฤทธิยาธร พระดาบสองค์นี้เพิ่นเป็นผู้มีญาณวิเศษครับ ได้เป็นซ่านโลกีสามารถยังหูลักษณะของแม่ยิ่ง แล้วก็น้ำใจของแม่ยิ่ง ว่า แม่ยิ่งผู้นี้ดีหรือซัวจังใดครับ เพราะว่า อาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์ของ ชีวกโกมารภัจกุมารครับ ชีวกโกมารภัจกุมารนี่ก็ถือว่าเป็น หมอยา ของเด็กน้อยผู้ต่ำอิดของโลกก็ว่าได้ครับ เพิ่นได้ไปเฮียนเรื่องนี้นำ อยู่มามือหนึ่งนี่ ชีวกโกมารภัจกุมารนี่เกิดความสงสัยในวิชาความหู้ครับ ก็เลย ได้ขอนมัสการทูลถามพระอาจารย์ ว่า ว่ากุมารกุมารีที่คลอดจากครรภ์มารดา ในวันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์ ที่เบิดสร้างแล้วขาดสร้างแล้วนี่ ว่าคนเกิดวันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์นี่เลี้ยงง่าย แต่ว่าเป็นหยังกันกินนมแม่เข้าไปแล้วคือจังว่าเลี้ยงยากบ่ง่ายคือจังเว้าในตำราว่าสั่นครับ แต่ว่ากุมารกุมารีที่ คลอดออกจากท้องแม่แล้วนี่ เมิดสร้างแล้ว ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์วันอังคารวันพุธวันเสาร์นี่ ที่ว่าเลี้ยงยากนี่บัดมากินนมแม่แล้วก็คือว่าเลี้ยงง่ายใหญ่ง่าย ว่าสั่นครับ อันนี้ล่ะก็เลยเป็นปัญหาให้ถามแดว่าสั่นครับ กุมารภัจถามอาจารย์ ฝ่ายพระฤาษีฤทธิยาธรดาบสจึงวิสัชนาวาจังซี่ครับ ว่า โหว่าสั่น สัตว์ที่เกิดมาในพิภพสงสารอันนี้ ถึงแม้นว่าเกิดมาในมือดี บ่มีเหตุโพยภัยใดๆกะสร้างว่าสั่นครับ แม้นว่าพ้นจากสร้างไปแล้วก็ตาม แต่ว่าเลี้ยงยากนั่นก็เพราะว่า นมของแม่เป็นโทษ ว่าสั่นครับ ถึงแม้นว่าในตำราว่าเกิดวันอาทิตย์ เกิดวันอังคารวันพุธวันเสาร์นี่เลี้ยงยาก ขันนมแม่ดีก็เลี้ยงง่าย ขันผู้เกิดวันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์ว่าเลี้ยงง่าย ว่าเลี้ยงง่ายแต่ว่ากลับมาเลี้ยงยาก ก็เพราะเป็นเพราะน้ำนมของแม่นี่ละเป็นเหตุ ว่าจังซี่ครับ พระฤาษีสิทธิยาธรดาบสจึงได้ บอกลักษณะนมดีนมซัวให้แก่ซีวกโกมารภัจว่า แม่ยิ่งที่ มีลักษณะน้ำนม ซัวนี่สิมีอยู่สองประการนำกัน ว่าสั่นครับ ก็คือว่าประการที่หนึ่งนั่นแม่ยิ่งจำพวกหนึ่งที่มีกินโตข้าวคือน้ำล้างเนื้อ หน่วยตาแดง เนื้อขาวเหลืองนมย่าน หัวนมน้อย เสียงเว้าแหบเครือคือเสียงกาห้องฝ่าตีนฝ่ามือย่าวห้องโตย่าวดังย่าวหนังหิมตาย้อนหูใสบือเลิกบ่อ้วนบ่จอยสันทัด กินจุแม่ยิ่งลักษณะจังสี่เพิ่นเอิ้นว่า ยิ่งยักขีนี เป็นยิ่งที่มีกามแห้ง ถ้ากุมารกุมารีผู้ใดได้บริโภคน้ำนมแบบนี้เข้าไป ก็สิบังเกิดโรค แม่นมจังซี่เพิ่นว่า อย่าเพิ่งเอา ว่าสั่นครับ เมื่อได้ยินจังซี่แล้วก็จังซ่อมเบิงเมียเจ้าของแนเด้อพอเอา หรือว่าพอสิซีมเบิงก่อนก็ได้ครับ ยิ่งมีลักษณะน้ำนมซัวประเภทที่สอง มีกินโตคือผู้ชาย ตาแดง ผิวเนื้อขาว นมคือข้อน้ำเต้า หิมฝีปากกลม เสียงแข็งคือเสียงแพะ ฝ่าเท้าใหญ่ข้างหนึ่ง น้อยข้างหนึ่ง ย่ามเว้าเจรจาหิมฝีปากบ่มิดกัน ย่างไปย่างมามักสะดุด ลักษณะแม่ยิ่งแนวนี้ชื่อว่ายิ่งหัสดี เป็นยิ่งกามแห้ง ถ้าให้บริโภคน้ำนมเข้าไป ก็พ่อปันเอายาพิษให้ลูกกินครับ แม่นมจังซี่เพิ่นให้เลือกออก อย่าฟ้าวเอา นี่ลักษณะของแม่นมสองจำพวก เพิ่นว่านั่นหนาไปด้วยกามราคะแห้ง ซาบซ่านไปทั่วทุกขุมขน ถ้าให้ลูกกินนมนี่เข้าไป ถึงแม้นว่าลูกบ่มีโรค ก็สิมีโรคเกิดขึ้นต่างๆ เพราะว่าน้ำนมเป็นน้ำนมแสลงโรค บ่ดี